คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของชินมาชินก้าโชเกคิเซตเฮน หากคุณมีพลังที่สามารถเป็นได้ทั้งพระเจ้าและปีศาจ ผมขอถามหน่อยครับว่าคุณจะทำยังไงกันล่ะครับ ส่วนผมก็รู้ดีครับว่าผมไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้หรอก แต่ก็ไม่อยากจะเป็นปีศาจด้วย เพราะงั้นในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาบุโตะโคจิ ที่สิ่งประดิษฐ์ของคุณปู่เขาที่ทิ้งเอาไว้นั้นเปลี่ยนชีวิตที่แสนธรรมดาของเขาไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับ Let's say go
生まれた時呼び出した名前が結んでいた運命と憧れ好きな毎日この手のひらに絡み合った愛は蝶になれ。
ชินมาชินก้าโชเกคิเซตเฮนเป็นทีวีอนิเมะของมาชินก้าที่ออกอากาศในปี สองพันเก้า โดยเป็นทีวีอนิเมะที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับอนิเมะมาชินก้า Z ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และไม่ใช่รีเมคของมาชินก้า Z เวอร์ชั่นมังงะของอาจารย์โกนากาอิ โดยทีวีอนิเมะภาคนี้นั้นมีจำนวนตอนทั้งสิ้น ยี่สิบหก ตอน โดยมีผู้กำกับก็คือคุณยาสุฮิโร่ อิมากาวะ ผู้เคยมีผลงานก่อนหน้านี้อย่าง Mobile Fighter G Gundam Getter Robo Armageddon หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นอย่างเชนจิเกตตาโรโบเซไกไซโกโนฮิทั้งสามตอนแรก โดยเรื่องราวจะเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้ มีการค้นพบแร่พิเศษที่เรียกว่าแร่เจแปนเนียม ใต้ภูเขาไฟฟูจิ แร่ชนิดนี้สามารถผลิตแหล่งพลังงานอันทรงพลังออกมาได้ โดยถูกเรียกว่าพลังงานโฟตอน ดรคาบุโตะจูโซ ปู่ของคาบุโตะโคจิ และนักวิจัยคนอื่นๆ ได้เริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับพลังงานโฟตอน โดยวางแผนที่จะใช้มันนั้นเป็นวิธีแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานที่กำลังรุมเร้าโลก เมื่อดรเฮลผู้ชั่วร้ายและบารอนอาชูล่ารู้เรื่องนี้ ก็ได้ทำการโจมตีห้องทดลองของคุณปู่ เพื่อชิงเอาสิ่งประดิษฐ์และพลังงานโฟตอนอันทรงพลังนั้นไปใช้ในทางที่ชั่วร้าย ฝั่งนี้หลานของเขาอย่างโคจิและน้องชายอย่างชิโร่ก็ได้เผชิญหน้ากับอสูรจักรกลของบารอนอาชูล่าตัวหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปโจมตีคฤหาสน์ของพวกเขาที่ดรคาบุโตะได้เก็บสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่เอาไว้อยู่ ดรจูโซเมื่อเห็นถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงได้ส่งไพเดอร์ไปหาโคจิผู้เป็นหลานทำให้เขานั้นสามารถรวมร่างกับหุ่นยนต์ยักษ์มาชินก้าแซดเพื่อต่อสู้กับกองกำลังอสูรจักรกลของดรเฮล ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็สามารถติดตามได้ไงชินมาชินก้าโชเกคิแซดเฮนครับ โดยผลงานอย่างชินมาชินก้าโชเกคิแซดเฮนนี้เป็นผลงานที่สร้างขึ้นด้วยแนวคิดในการนำเสนอเกี่ยวกับมาชินก้าที่แท้จริง เพื่อให้ตรงกับชื่อโปรเจกต์อย่างชินมาชินก้า โดยคุณยาสึฮิโร่อิมากาวะก็ได้เพิ่มการตีความและฉากที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขานั้นเข้าไปในภาคนี้ ถึงจะถูกผู้คนให้ความเห็นว่าคุณอิมากาวะนั้นกำลังทำสิ่งที่เป็นตัวเองมากเกินไป ถึงจะถูกว่ามาอย่างนี้ แต่ก็ยังมีคนหนึ่งนะครับที่ดูตื่นเต้นกับโปรเจกต์ชินมาชินก้านี้อยู่นั่นก็คืออาจารย์โกนากาอิ บิดาผู้ให้กำเนิดมาชินก้านั่นเองครับผม ส่วนในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็อิงพื้นฐานมาจากมังงะมาชินก้า Z เวอร์ชันต้นฉบับของอาจารย์โกนะครับ และก็ได้ใส่องค์ประกอบอื่นๆของผลงานของอาจารย์โกนากาอิเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาชินซาก้า Z มาชินก้า มาชินไคเซอร์ และโปรเจกต์ที่เคยถูกยกเลิกไปอย่างไดมาชินก้านะครับ และเอเนเกอร์ Z ซึ่งเป็นแนวคิดดั้งเดิมของมาชินก้า Z นั่นเองครับผม และผลงานอื่นๆจนพัฒนาออกมาเป็นชินมาชินก้า Z โชเกคิ Z เฮนนั่นเองครับ นอกจากผลงานแนวหุ่นยนต์เกี่ยวกับมาชินก้าของอาจารย์โกแล้วเนี่ยก็ยังมีการผสมผสานผลงานอื่นที่ใส่มาเป็นองค์ประกอบในเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไวโอเลนแจ็ค อาบาชิริอิกะนะครับ และก็มาโอดันเต้ และก็เดวิลแมนด้วยนั่นเองครับ แต่สุดท้ายเมื่อซีรีส์ออกฉายจนจบก็ทำให้มีความเห็นเนี่ยแตกออกมามากมายเลยนะครับ ทั้งคนที่ชอบก็ต่างบอกว่านี่เป็นหนึ่งในอนิเมะมาชินก้าที่มีความเป็นมาชินก้าที่สุดอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ส่วนในฝั่งคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็ต่างบอกกันเลยนะครับว่าการลำดับเรื่องของมันเนี่ยแปลกบ้าง ใส่ตัวละครที่เป็น Easter egg เยอะเกินไปและลึกเกินไปเกินกว่าจะเข้าใจได้บ้าง และอื่นอีกมากมายเลยครับผม ส่วนในความเห็นของผมเนี่ยก็มองว่ามันเป็นหนึ่งในอนิเมะของมาชินก้าที่เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งเรื่องและดีมากอีกหนึ่งเรื่องเลยครับผม ส่วนสาเหตุที่ทำให้ชินมาชินก้าเนี่ยไม่มีภาคต่อที่เป็นเกรทมาชินก้าและทั้งที่ปูบทให้ไปทำภาคต่อขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงให้ทุกท่านที่อาจจะยังไม่รู้เนี่ยได้รับฟังกันนะครับผม ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ผมก็จะไปหามาจากคนที่ได้ไปพูดคุยกับทีมงานสตูดิโอในไทยที่รับผิดชอบงานของชินมาชินก้าณตอนนั้นนะครับ และข้อมูลจากเว็บข้อมูลของอ่าฝั่งญี่ปุ่น แล้วก็เว็บบอร์ดฝั่งญี่ปุ่นด้วยนะครับ โดยสาเหตุสำคัญที่ตอกฝาโลงของอนิเมะชินมาชินก้าเลยนะครับนั่นคือยอดขายของ ดี วี ดี นั่นเองครับผมเพราะเดิมทีโปรเจกต์ชินมาชินก้านั้นนะครับถูกวางแผนให้ทำถึงชินเกรนไดเซอร์เลยครับผม ใช่แล้วครับผมทุกท่านฟังไม่ผิดหรอกครับผมเพราะโปรเจกต์ชินมาชินก้าเนี่ยเหมือนจะปูไปทำแค่ชินเกรทมาชินก้าแค่นั้นใช่ไหมล่ะครับผมแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันกะจะทำยาวไปยันชินเกรนไดเซอร์เลยครับผมซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ก็มีมาจากในตอนช่วงที่ชินมาชินก้าฉายอยู่นะครับทางเว็บอากิบาตันเนี่ยได้มีการสัมภาษณ์ทีมงานสตูดิโอที่ทำเกี่ยวกับแอนิเมชันในไทยเนี่ยโดยสตูดิโอนั้นได้บอกถึงรายละเอียดถึงการได้รับงานเกี่ยวกับเกนไดเซอร์มาด้วยนะครับผมทำให้พวกเราได้รู้นะครับว่ามีการวางแผนที่จะสร้างไปถึงตรงนั้นเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ เท่ากับว่าเราเกือบที่จะมีชินเกนไดเซอร์ก่อนที่จะมีเกนไดเซอร์ยูหลายปีเลยนะเนี่ย <laughs> แต่เนื่องจากยอดขาย ดี วี ดี ที่ขายได้แค่พันกว่าเองนะครับซึ่งนับเป็นยอดที่ต่ำมากในช่วงนั้นเวลานั้นทำให้สุดท้ายเนี่ยโปรเจกต์นี้ก็ถูกพับเก็บไปนั่นเองครับเรียกได้เลยว่าตอกฝาโลงตัวเองล้วนๆเลยนะฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยผู้กำกับอิมากาวะก็ได้ให้สัมภาษณ์ตอนไปงานที่ต่างประเทศนะครับว่าชินมาชินก้าเนี่ยจบเนื้อเรื่องเพียงแค่นั้นแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีการวางแผนเกี่ยวกับชินเกรทมาชินก้าไว้ก็ตามแต่ในสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่แบบนั้นนั่นสิครับผมต่อมาเนี่ยได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของทีมงานนะครับที่เข้าร่วมว่าสาเหตุที่ไม่ทำโชเกคิเกรทเฮนต่อนั้นเป็นเพราะว่าบริษัทที่รับเหมาเดิมเนี่ยล้มละลายไปก่อนนั่นเองครับผมและดูเหมือนว่าบริษัทใหม่ที่มารับช่วงต่อและทีมงานเนี่ยจะไม่มีงบประมาณมากพอที่จะสร้างอนิเมะภาคต่อๆมาอีกนะครับซึ่งผู้กำกับอิมากาวะและทีมงานคนอื่นที่มารับงานเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับเลยดันทำและวางแผนเนื้อเรื่องเนี่ยไปไกลเกินไปหน่อยนะครับโดยไม่รู้ว่างบประมาณเนี่ยมีเท่าไหร่หรือพอไหมนะครับทำให้การทำภาคต่อนั้นนะครับต้องคาดหวังจากยอดขายของ ดี วี ดี นั่นเองครับและนั่นจึงทำให้เกิดการตลาดที่ผิดพลาดออกมานั่นเองครับผมในยุคสมัยนั้นนะครับผมเป็นยุคที่อ่า Blu-ray ดี วี ดี เนี่ยเริ่มขายดีแล้วนะครับทำให้ยอดของ ดี วี ดี เนี่ยไม่สูงมากนักนะครับแต่ทีมงานเนี่ยก็ดันออกการตลาดขายนะครับนั่นก็คือการได้ซื้อ ดี วี ดี ครบสาม box set และจะสามารถเอาตั๋วเนี่ยไปแลกซอบบี้เซอุสขนาดห้าสิบเซนได้นะครับซึ่งมันเป็นการตลาดที่แย่มากในยุคนั้นนะครับแถม Blu-ray เนี่ยที่ขายแยกออกมาเป็นแผ่นๆเนี่ยก็ดันมีราคาที่แพงกว่า ดี วี ดี เยอะเลยนะครับผมเลยทำให้ยอดขายของ ดี วี ดี ของชินมาชินก้าโชเกคิแซดเฮนนั้นถึงได้ต่ำเตี้ยมากณตอนนั้นนะครับและนั่นเองนะครับผมเลยเป็นการตอกฝาโลงโปรเจกต์ชินมาชินก้าโชเกคิเกรทเฮนและชินเกรนไดเซอร์ที่กำลังจะมาในอนาคตนั่นเองครับผมและนั่นก็คือเหตุผลที่ผมบอกว่ามันเป็นการตลาดที่แย่นั่นเองฮะ ถึงตัวอนิเมะของชินมาชินก้าโชเกคิเซตเฮนเนี่ยจะล้มเหลวนะครับแต่ตัวผลงานอื่นๆในโปรเจกต์ชินมาชินก้าเนี่ยยังคงมีออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับและค่อนข้างได้รับความนิยมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชินมาชินก้าซีโร่ที่เป็นมังงะซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับอนิเมะชินมาชินก้าโชเกคิเซตเฮนเลยนะครับผมและมังงะจากปลายปากกาของบิดาผู้ให้กำเนิดมาชินก้านะครับอย่างอาจารย์โกนากาอินะครับนั่นก็คือชินมาชินก้าโชเกคิเฮดเฮนนั่นเองครับผมและภาคต่อของชินมาชินก้าซีโร่อย่างชินมาชินก้าซีโร่ versus อันโกคุโนะไดโชกุนครับผม แม้ชินมาชินก้าโชเกคิเซตเฮนจะล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จมากพอที่จะสานต่อเรื่องราวที่ทิ้งคาเอาไว้นะครับแต่เพราะการมาของชินมาชินก้านี่แหละครับผมก็ได้ทำให้แฟรนไชส์ของมาชินก้าเนี่ยกลับมามีการกล่าวถึงอีกครั้งนะครับทำให้หลังจากนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีอนิเมะเกี่ยวกับจักรวาลของมาชินก้าเนี่ยให้ดูอยู่ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาชินไคเซอร์ เอส เค แอล ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมและภาคต่อของอนิเมะมาชินก้าของโตเอนะครับอย่างมาชินก้า Z Infinity ในปี สองพันสิบแปด นะครับ และการกลับมาอีกครั้งในรอบ ห้าสิบ ปีของหุ่นเจ้าจักรวาลอย่างเกรนไดเซอร์ยูในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมเรียกได้เลยว่าถึงแม้จะล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับแต่ก็สามารถเรียกกระแสของแฟรนไชส์เนี่ยให้กลับมามีคนพูดถึงได้อีกครั้งเลยครับ ในฝั่ง media ของเกมเนี่ยนะครับชินมาชินก้าได้เข้าจักรวาลสงครามหุ่นกายสิทธิ์ครั้งแรกก็คือ Super Robot Wars แซด สอง ฮาไคเฮนนะครับโดยในภาคฮาไคเฮนเนี่ยมาชินก้า Z เนี่ยจะมีปีกแค่เจสแคลนเดอร์นะครับและถึงจะมาได้ก็อตสแคลนเดอร์เนี่ยในตอนที่เป็นภาคซันเซเฮนนะครับที่เป็นภาคต่อของภาคฮาไคเฮนนั่นเองครับผมและภาคหลังเองก็มีโผล่มาบ้างนะครับเช่น Super Robot War โอ อี ตามด้วย Super Robot War แซด สาม จิโคคุเฮนและเฮนโกคุเฮนนะครับซึ่งเราก็จะได้ต่อสู้กับพวกมิเคเน่ในภาคนี้ด้วยนะครับโดยมีเซอุสเนี่ยโผล่มาให้เราใช้เป็น Playable Character ด้วยนะครับผมก่อนที่จะได้ลงภาค Handheld นะครับนั่นคือ Super Robot War บี เอ็กซ์ นั่นเองครับซึ่งในภาคนี้ก็จะได้ลงพร้อมกับ Machine Kaiser เอส เค แอล นะครับซึ่งมีท่าคู่กันด้วยนะครับผมก็แทบจะยกให้ท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดท่าหนึ่งของมาชินก้าในเกม Super Robot War เลยนะครับผม
決めるぞカイドウカブト。ああ、ビッグバンパンチ。あれじゃねえかカブト。オールハンマーブレーカー。大視力ビームインフェルノブラスター。俺たちが地獄だ。
ก่อนที่จะได้กลับมาอีกครั้งในเกม Super Robot War V ซึ่งในภาคนี้ก็ได้มีการเอาเนื้อเรื่องของชินมาชินก้าซีโร่ที่เป็นมังงะเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของชินมาชินก้าเวอร์ชันอนิเมะด้วยนะครับ โดยให้มาชินก้าซีโร่เนี่ยมาเปิดใช้งาน Black Box ของมาชินก้า Z จนกลายเป็นมาชินก้าซีโร่นะครับ นอกจากซีโร่ที่มาแล้วนะครับ ก็ยังมี original มาชินก้าอีกตัวอีกนะครับ นั่นก็คือมาชินเอ็มเพอเรอร์ G ร่างพัฒนาของ Great Machinka นั่นเองครับผมและภาคล่าสุดที่ชินมาชินก้าเนี่ยมีส่วนร่วมก็คือ Super Robot War X นะครับที่รอบนี้เนี่ยนอกจากจะยังคงมีมาชินก้าซีโร่แบบเดียวกับภาค V แล้วนะครับก็ยังมีการเพิ่มหนึ่งในมาชินก้าที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับอย่างมาชินไคเซอร์ที่ได้ใช้ดีไซน์แรกเวอร์ชั่นของ Super Robot War อีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของชินมาชินก้าโชเกคิ Z เฮนนะครับผมโอ้ยแม่งพูดจนปวดคอ คอแห้งหมดแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอนิเมะมาชินก้าที่น่าเสียดายอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ไม่มีภาคต่อเลยนะเออแต่สำหรับผมเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีจุดเสียใหญ่ๆอยู่มากมายหลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เป็นเรื่องเล่าของโคจิเท่านั้นนะครับผมความอินดี้ของผู้กำกับที่มากเกินไปด้วยนะครับด้วยการเอาตอนจบของชินมาชินก้าเนี่ยมาใส่เป็นตอนแรกของเรื่องนะครับทำเอาความน่าติดตามเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับและจังหวะการฉายของปีนั้นเนี่ยค่อนข้างแย่มากนะครับเพราะว่าต้องชนกับอนิเมะดังๆหลายเรื่องนะครับในปีนั้นไม่ว่าจะเป็น Fullmetal Alchemist Brotherhood นะครับ เคองซูซูมิยะฮารุฮิโนยุสึซีซั่นสองนะครับและฮายาเตะโนะโกโตคุนั่นเองครับผม ก็กลายเป็นว่าชินมาชินก้าเนี่ยดึงแฟนคลับไว้ได้แค่ครึ่งๆกลางๆนะครับผมแฟนเก่าก็รู้สึกว่าเนื้อหามันไม่คุ้น แฟนใหม่ก็งงอีกว่าตัวละคร Easter egg พวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย แล้วก็ยอดขาย ดี วี ดี ที่แย่อีกนะครับ เลยทำให้ชินมาชินก้าโชเกคิแซดเฮนเนี่ยไม่มีเกตเฮนต่อนั่นเองนะครับผมนะน่าเสียดายมากเลยนะครับ ส่วนพวกคุณมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับผมและใช่ครับ ผมไม่อ่านหรอกเฮียเสียเวลาเหนื่อยแล้วด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เย่
並べられし二色の世界つなぎ合わせば咲き乱れゆく百花両はひらひらと届かない思いを乗せて舞い戻る。